สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะผมนะครับเซลเอ็กนะครับ mg ปิ่นเกล้านะฮะ ก็วันนี้จะมาบอกแคมเปญนะครับโปรโมชั่นของรถยนต์ MG นะฮะ ตัวแรกนะครับ MG 50 ปีนะฮะ ราคารถอยู่ที่ 539,900 แล้วนะครับ MG HS VHEV 100 ปีนะฮะตัวฟังก์ชันตัวนี้จะเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ออกรถ 3,000 บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น MG4 นะฮะ ออกรถ 3,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์หรือดาวน์ 25%นะครับ ผ่อน 0% 4 ปีนะฮะ ส่วนลด 130,000นะครับ แล้วก็ยังมีของแถมอีกมากมายนะครับ ต่อไปจะเป็น mgzs 100 ปีนะฮะ ตัวนี้ก็ออกรถเพียง 3,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ ต่อมาจะเป็น mg5 D Pro กับ X Pro นะฮะ ราคา D Pro จะอยู่ที่ 629,900 นะครับ ตัว X Pro จะอยู่ที่ 669,900 นะฮะ เริ่มมีส่งมอบแล้วนะครับสำหรับลูกค้าต้องการนะครับ สนใจออกรถตัวใหม่นะฮะก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว MG4 โฉมใหม่นะฮะ ตัวนี้ก็ได้กระจังหน้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่จับผู้โดยสาร ข้างในให้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Maxus 7 นะครับ ตอนนี้เปิดให้จองอยู่นะครับ จอง 10,000 บาทนะครับ ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาท เป็น 20,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าต้องการนะครับราคาจะอยู่ประมาณไม่เกิน 2 ล้านนะครับ สามารถเข้ามาทักเข้ามาจองกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็โปรโมชั่นต้อนรับเดือนเมษายนหรือสงกรานต์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าต้องการสนใจนะครับ สามารถติดต่อ เข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ